การควบคุมการทำงานของระบบทำความเย็นด้วยไอน้ำ ซึ่งการปรับตั้งพัดลมนะครับการปรับตั้งพัดลมโดยปกตินะครับ พัดลมจะต้องทำงานครบทุกตัวที่อุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบแปดจนถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับโดยให้พัดลมแต่ละตัวนะครับมีค่าอุณหภูมิที่ต่างกันประมาณหนึ่งจนถึง หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็การเปิดและปิดพัดลมแต่ละตัวจะต้องมีค่าต่างกันประมาณ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสจนถึง สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับแล้วแต่เราเราจะตั้งนะครับพัดลมทุกตัวที่เราคำนวณไว้จะต้องทำงานทั้งหมด เราเพราะนั้นเราสังเกตดูได้ถ้าเกิดอากาศร้อนเนี่ยถ้าเกิดเรามีพัดลมอยู่ สิบสี่ ตัวพัดลมทั้ง สิบสี่ ตัวมันจะต้องทำงานหมดแสดงว่าอุณหภูมิถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสแต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิยังไม่ถึงมันอาจจะมีพัดลมทำงานแค่ สิบสาม ตัว สิบสอง ตัวอันนี้แล้วแต่แล้วแต่เราจะปรับตั้งนะครับแล้วก็การปรับตั้ง การเปิดแล้วก็ปิดพัดลมเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันจะต้องต่างกันประมาณ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสนะครับการปรับตั้งค่าอุณหภูมินะครับเพื่อปิดพัดลมทุกตัว เมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับพัดลมทุกตัวจะต้องหยุดการทำงาน นะครับถามว่าทำไมหยุดการทำงานเพื่อที่จะสงวนความร้อนให้อยู่ภายในโรงเรือน แต่ แต่ถ้าเกิดว่าเราทุกพัดลมทุกตัวหยุดการทำงานเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับความร้อนภายในโรงเรือนก็จะสะสมความร้อนก็จะเพิ่มขึ้นความชื้นก็จะก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเพิ่มขึ้นก๊าซแอมโมเนียก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนื่องจากอะไรเนื่องจากไม่มีการระบายอากาศเพราะฉะนั้นเขาจะปรับตั้งการระบายอากาศมาเป็นการระบายอากาศแบบ minimum ventilation ถ้าเกิดอากาศหนาว ในบ้านเราจะมีปัญหามากในช่วงหน้าหนาวนะครับแล้วก็ เราถ้าเกิดว่าใครคำนวณค่า minimum ventilation ไม่ได้เนี่ยนะครับมันจะส่งผลเสียต่อไก่เป็นอย่างมากนะครับมันจะทำให้ไก่ไม่เจริญไม่เติบโตหรืออาจจะทำให้ไก่ตายด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเกิดอุณหภูมิต่ำกว่า สิบแปด องศาเซลเซียสโดยปกตินะครับ พัดลมทุกตัวจะไม่ทำงานละเพราะนั้นเขาจะต้องมีการปรับการทำงานของพัดลม มาเป็นการทำงานแบบใช้ timer switch ก็คือใช้ระบบ minimum ventilation เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ ซึ่งความเร็วลมภายในโรงเรือนเนี่ยนะครับจะต้องไม่เกิน ศูนย์จุดสาม เมตรต่อวินาทีนะครับหรือไม่เกิน หกสิบ ฟุตต่อนาทีนะครับอันนี้เขาเรียกว่าความเร็วลมต่ำสุดที่เขาต้องการ เพื่ออะไรเพื่อที่จะ ระบายความร้อนที่สะสมระบายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ระบายก๊าซแอมโมเนียออกไปแล้วก็ระบายพวกฝุ่นต่างๆออก นะครับ ทีนี้การปรับตั้งค่าอุณหภูมิและความชื้นสำหรับการทำงานของปั๊มน้ำมันก็จะมีหลักการมีวิธีการนะครับก็บอกว่านะครับการปรับตั้งปั๊มน้ำให้ทำงานเนี่ยปั๊มน้ำควรจะทำงานที่อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับก็คือถ้าเกิดอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด โดยปกติปั๊มน้ำจะไม่ทำงานมีแต่พัดลมอย่างเดียว นะครับแต่ถ้าเกิดว่า อุณหภูมิมันเกินขึ้นไปปั๊มน้ำจะทำงานปั๊มน้ำทำงานเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยนะครับมาช่วยระบายความร้อนออกจากอากาศ ทำให้อากาศเย็นลงนะครับ ทีนี้การปรับตั้งค่าความชื้นสูงสุดนะครับ เพื่อปิดปั๊มน้ำนะครับ ปกติภายในโรงเรือนเนี่ยเขาจะต้องปรับตั้งค่าความชื้นสัมพัทธ์ไว้ไม่ควรที่จะเกิน แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การปรับตั้งค่าความชื้นต่ำสุดนะครับ เพื่อเปิดปั๊มน้ำนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าความชื้นสัมพัทธ์ เพราะนั้นมันก็จะมีค่าความชื้นสัมพัทธ์สูงสุดต่ำสุดอยู่ การปรับตั้งตรงนี้นะครับ จะต้องปรับตั้งไม่ไม่ต่างกันเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้นสัมพัทธ์นะครับ อันนี้คือหลักในการปรับนะครับ เดี๋ยวนี้นี่ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติเมื่อไหร่นะครับ จะง่ายมากนะครับ